สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Destiny นะคะ 9 ประเภทของคู่แท้และวิธีสังเกตความแตกต่างค่ะ 1 นะคะ Soul Partner คู่หูหรือหุ้นส่วนทางจิตวิญญาณค่ะ ซึ่งจะเป็นคู่ชีวิตที่พบบ่อยที่สุดนะคะ คือคนที่คุณตกลงจะคบหาด้วยในชีวิตนี้ค่ะ ทั้งสองคนนะคะจะตกลงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่งงานสร้างครอบครัวร่วมกัน หรือดำเนินธุรกิจร่วมกัน ซึ่งเป็นไปได้ที่คุณจะมีความสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณกับใครบางคนที่คุณรู้จักดีมาตลอดชีวิตนะคะ เช่นพี่น้องหรือกับใครบางคนที่คุณเพิ่งรู้จักได้ไม่นาน ยกตัวอย่างเช่นบุคคลที่มีผลในเรื่องการงานของคุณ ซึ่งเสนอโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานที่ดีให้กับคุณค่ะ เพราะคู่ทางจิตวิญญาณจะช่วยสนับสนุนคุณทางอารมณ์ อาชีพ หรือวิธีใดๆตามที่คุณต้องการนะคะ เพื่อให้บรรลุและสัมผัสประสบการณ์ตามที่จิตวิญญาณของคุณตั้งเป้าหมายที่จะทำบนโลกใบนี้ค่ะ นั่นเพราะไม่มีใครสามารถผ่านชีวิตนี้ไปได้เพียงลำพัง และคู่ชีวิตก็คอยเตือนใจอยู่เสมอว่าชีวิตของเราเชื่อมโยงกันอย่างสวยงามเพียงใดค่ะ 2 นะคะ Soul Link หรือสายใยทางจิตวิญญาณค่ะ พูดง่ายๆก็คือการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ ที่ให้ความรู้สึกว่ามีจิตวิญญาณอีกดวงที่อยู่ในชีวิตของคุณด้วยเหตุผลบางอย่างนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีชีวิตที่ยุ่งวุ่นวายมาก และคุณได้พบกับใครสักคนที่อาจกลายมาเป็นเพื่อนใหม่ หรือเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจที่มีศักยภาพได้ ซึ่งความรู้สึกที่คุณมีความผูกพันทางจิตวิญญาณกับคนคนนี้ ก็สามารถส่งเสริมให้คุณจัดสรรเวลาในชีวิตของคุณสำหรับความสัมพันธ์นี้ได้เช่นกันนะคะ 3 นะคะ Soulmate from Past Life หรือคู่แท้จากชาติภพก่อนค่ะ ซึ่งการกลับชาติมาเกิดนะคะ จะเป็นหัวใจสำคัญของความเชื่อในศาสนา และปรัชญาตะวันออกหลาย ๆ ศาสนา ซึ่งใครสักคนที่อธิบายถึงความเชื่อมโยงนี้นะคะ อาจช่วยระบุได้ว่าคุณเคยพบกับใครบางคนที่รู้จักในอดีตชาติ ซึ่งกล่าวคือจิตวิญญาณสองดวงที่เคยใช้เวลาร่วมกันมาพอสมควรในอดีตชาตินะคะ เมื่อบุคคลเหล่านี้ได้พบกันอีกครั้งในชาตินี้ ทั้งคู่ก็อาจรู้สึกดึงดูดกันอย่างอธิบายไม่ถูกค่ะ เพราะพลังงานที่สะสมกันมาหลายชั่วอายุคน คือสิ่งที่บุคคลนั้นรู้สึก แต่แม้ว่าจะเป็นไปได้ที่จะรับรู้การเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณกับเนื้อคู่ประเภทใดประเภทหนึ่ง แต่ผู้ที่มาจากภพชาติที่แล้วนั้นจะทรงพลังมากกว่าค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม แค่คุณมีชีวิตในอดีตชาติที่มีความหมายกับใครสักคน และรู้สึกถึงความรู้สึกทั้งหมดนั้น ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะเชิงโรแมนติก หรืออย่างอื่นในชาติภพนี้นะคะ อยากให้คุณลองพิจารณาความสัมพันธ์โดยดูจากตัวตนของคุณทั้งสองคน และวิธีที่คุณตอบโต้กันในปัจจุบันค่ะ เพราะหากคุณสงสัยว่ามีความสัมพันธ์ในอดีตชาติกับคนรักในปัจจุบัน คุณควรพยายามรักษาความสัมพันธ์นั้นให้มากขึ้น แม้ว่าคุณจะเลิกลากันไปแล้วก็ตามนะคะ เพราะนี่อาจหมายถึงการที่คุณปล่อยเขาไปด้วยความรักค่ะ 4 นะคะ Karmic Soulmate หรือคู่แท้กรรมสัมพันธ์ค่ะ Wrecking Ball Soulmate นะคะ จะเป็นคำที่ใช้เรียกคู่ชีวิตที่มีกรรมเป็นเครื่องตัดสิน แต่แทนที่จะคิดว่ากรรมเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี หรือเป็นระบบที่ประกอบด้วยการลงโทษและการให้รางวัล อยากให้คิดว่ากรรมเป็นเพียงพลังงานแห่งเหตุและผลที่เป็นกลางและเรียบง่ายนะคะ เพราะเราต่างสร้างกรรมกับผู้อื่นตลอดเวลา ไม่ว่าจะปฏิสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆหรือใหญ่ๆ ทุกครั้งที่คุณตอบโต้กับใครนะคะ คุณกำลังจะสร้างพลังงานที่สามารถเปลี่ยนเป็นกรรมได้ ซึ่งความสัมพันธ์ทางกรรมสามารถเข้ามาในชีวิตของเราในฐานะตัวแทนของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเกิดขึ้นทั้งการปฏิสัมพันธ์เชิงบวก เชิงลบ หรือเป็นกลางค่ะ จะเป็นโอกาสหรือคำเชิญชวนให้เราปรับปรุงกรรมของเรา เพื่อที่เราจะได้เติบโตและพัฒนามากขึ้นนะคะ 5 นะคะ romantic soulmate หรือเนื้อคู่ที่โรแมนติกค่ะ เมื่อเราเข้าสู่ความสัมพันธ์รักที่สำคัญหรือตกหลุมรักนะคะ เราอาจจะรู้สึกเชื่อมโยงตัวเองกับคนคนนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามีโอกาสที่จะรักษา เรียนรู้และเติบโตผ่านความสัมพันธ์นี้ค่ะ เพราะแม้แต่ความสัมพันธ์ที่สุขภาพดีหรือมีความสุขที่สุด คู่รักที่โรแมนติกก็อาจเปิดบาดแผลทางอารมณ์ที่ลึกที่สุดของคุณขึ้นมาใหม่ หรือท้าทายคุณในทางที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจได้นะคะ เพราะเมื่อคนสองคนตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์แบบโรแมนติกกัน บุคคลนั้นจะรู้สึกเหมือนกับว่ารอคอยมาทั้งชีวิตเพื่อพบกับคนคนนี้ค่ะ เพราะการรอคอยนั้นคุ้มค่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรค้นหาวิธีตกหลุมรักชีวิต และเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์โรแมนติกหลาย ๆ อย่างเป็นไปได้สำหรับคุณ และรับความช่วยเหลือในการรักษาบาดแผลจากความรักในอดีตค่ะ 6 นะคะ twin flame หรือเปลวไฟคู่ค่ะ จะหมายถึงความเชื่อมโยงอันแน่นแฟ้นระหว่างจิตวิญญาณสองดวงนะคะ ซึ่งจะมีการกล่าวถึงว่าเปลวไฟแฝดนั้นแท้จริงแล้วคือจิตวิญญาณดวงเดียว ที่ถูกแยกออกเป็นร่างที่แตกต่างกันสองร่างค่ะ ซึ่งเปลวไฟแฝดนะคะจะสามารถรัก สอน ท้าทาย และเรียนรู้จากกันและกันในแบบที่เป็นเอกลักษณ์และทรงพลัง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หลายคนเตือนว่าอย่ารู้สึกว่าคุณต้องการใครสักคนมาเติมเต็มคุณ เพราะการพยายามบังคับให้บุคคลนั้นเข้ามาอยู่ในหมวดหมู่ใดหมวดหมู่หนึ่งในชีวิตของคุณ รวมถึงหมวดหมู่ทางจิตวิญญาณก็อาจส่งผลเสียได้ค่ะ เพราะงั้นความสัมพันธ์ทุกครั้งที่คุณมีกับบุคคลนั้น ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่โรแมนติกหรือไม่ก็ตาม ก็สามารถช่วยให้คุณรู้แจ้งมากขึ้นได้ค่ะ แม้ว่าบางคนจะเชื่อว่าเปลวไฟแฝดเป็นประสบการณ์โรแมนติกที่สุดก็ตามนะคะ 7 นะคะ soulmate หรือ soulmate friend หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคู่ชีวิตหรือเพื่อนคู่ชีวิตค่ะ เพื่อนแท้จะมีอยู่หลายประเภทนะคะ แม้แต่สัตว์เลี้ยงก็เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนแท้ของคุณได้ ซึ่งก็อาจมีบทบาทสำคัญพอๆกันในชีวิตของคุณค่ะ เพราะหากคุณเชื่อว่าชีวิตบนโลกนี้เป็นเพียงการเดินทางชั่วคราวของจิตวิญญาณนะคะ ดังเช่นที่ผู้คนทางจิตวิญญาณบางคนเชื่อ ว่าคุณก็ควรมีเพื่อนร่วมทางที่ทั้งน่าสนใจและคอยให้กำลังใจค่ะ ให้คุณลองจินตนาการว่ามีบุคคลเหล่านี้เป็นเพื่อนร่วมทางทางจิตวิญญาณนะคะ คนที่ดูเหมือนจะกำหนดให้ขวางทางคุณ เพื่อให้คุณทั้งสองสามารถมอบความรัก และให้กำลังใจกันเมื่อคุณต้องการดำเนินชีวิตทางโลกต่อไปค่ะ ซึ่งอย่ามองข้ามความสำคัญของเพื่อนคู่ชีวิตนะคะ เพราะการที่คุณมีคู่ชีวิตก็เหมือนกับการที่ได้รับพลังใจที่ดี ไม่ว่าเขาจะอยู่เคียงข้างคุณในระยะยาวหรือเพียงไม่กี่เดือนก็ตามนะคะ 8 นะคะ Soul Family หรือ Soul Group ครอบครัวจิตวิญญาณนะคะ จะสามารถเชื่อมโยงกลุ่มจิตวิญญาณขนาดใหญ่เข้าด้วยกันได้ บุคคลเหล่านี้อาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวของคุณ เช่น ลูกพี่ลูกน้อง หรือไม่เพียงเป็นสมาชิกในครอบครัวเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นสมาชิกของครอบครัวทางจิตวิญญาณของคุณอีกด้วยค่ะ ซึ่งอาจเป็นผู้คนที่ทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกันแต่ไม่เคยพบกัน เช่นการเคลื่อนไหวที่ทำงานในส่วนต่างๆของโลกเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกัน หรือผู้แสวงหาจิตวิญญาณที่ทำงานเพื่อนำความรัก และการตระหนักรู้มาสู่โลกมากขึ้นนะคะ 9 นะคะ Kindred Spirit หรือจิตวิญญาณที่เหมือนกันค่ะ เป็นการบ่งบอกว่าไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าคู่แท้ต้องเป็นเนื้อคู่กันเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่าคู่แท้เป็นเพียงคนที่เข้าใจคุณจริงๆค่ะ เพราะคุณอาจจะคิดได้ว่าเนื้อคู่คือคนที่เชื่อในหลักจิตวิญญาณเดียวกันกับคุณ หรือเป็นคนที่เห็นด้วยกับคุณในประเด็นทางวัฒนธรรม หรือคุณสามารถพูดคุยกับอีกฝ่ายได้นะคะ และก็อาจจะเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์คล้ายกันกับคุณ เช่น คุณทั้งสองอาจเป็นครูประถมศึกษา เป็นแม่ของเด็กแรกเกิด หรือแต่งงานกับศิลปินได้ค่ะ ยังไงแอนก็เป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนที่อยู่บนเส้นทางนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ